เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ของลูกนี่ยังมีอยู่เอามากินพร้อมกันเลย
กินได้อยู่เด้ลูก
น้ำเกลือของลูกเอาไว้ล้างไม่ใช่เหรอ
เกลือของลูกอ่ะ
บักหลายหนึ่งขวด
กิน
ใหญ่หนึ่ง
กินเพื่อให้หายเหนื่อยนี่
กินบักหลาก็กินมื้อเช้า
กินได้ อืมเอาบอก
น้ำเกลือเด็กน้อย
มันเกลือผู้ใหญ่เนี่ย
เกลือแร่เซเว่นนะสั
ลูกกิน นี่เกลือแร่ของโรงพยาบาล
คาโลนอนหลับค่ะ
สนใจสินค้ารีวิวว่าในห้องของห้าง ไหนดูดิ
ได้ไป เขาน้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลซะเนาะ แต่ละคน
ให้ได้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้มีคุยงาน
ส่งแผนไปไงวะเนี่ย ส่งแผน
คิว
คนนี้แหละ คนนี้เป็นสีขาว
เริ่มต้นวันได้ดีมากพี่วินนี่บอก ทางนั้นโอเคไหมพี่วินนี่
สวัสดีค่ะ
หนูแบบหนูว่าหนู ปวดตอนมันปวดอยู่กลางท้องมันน่าจะกระเพาะ ปวดกระเพาะ
หาแม่ปวดจังไหน
ไม่ได้ขี้แบบนี้อันนี้คือท้องเสีย
โอ้ยแม่ปวดหมดท้องเลย
ถ้าปวดท้องต้องไปโรงพยาบาลนะ
ใส่ติ่ง
แม่ปวดหมดท้องเลยแต่ว่ายามกดน่ะมันสิเจ็บ
ถ้าขี้อ่ะ กินเป็นน้ำ
มันสิเจ็บหม่องนี่ นี่ เจ็บหม่องนี่หนู
อืม
เจ็บเนี่ยทางนี้ล่ะนี่แฟนจำไว้นะเจ็บทางนี้หนูเจ็บไส้ติ่ง แต่มันสิปวดมาท้องมันสิมามันสิโจมตีเฮาแบบโอ้ย บ่อยากพลาดเลย เกิดมาในชีวิตหนึ่ง
โอเคเลยกำลังแพ็คแล้ว นั่นแหละน่าจะ11 โมงเที่ยงเหมือนเดิมเลยค่ะ เมลอนกับของทั้งหมดน่าจะมาส่ง เดี๋ยวหนูวันแต่งหน้าเสร็จหนูก็ไปไหว้ ก็จะไปถ่ายคลิป
ไป
พี่ลีถ้าอัน กุ้งอัน ละลายแล้วแกะไว้หนูในเด้อ6 ตัว
จ้ะ
เทน้ำแล้วใส่น้ำใหม่ตลอด
วันนี้
ถ้าใส่น้ำเก่าอยู่มันจะเย็น
อะไร
ใช่ไหม
อ๋อ
ชาแนลอ่ะ
เปลี่ยนน้ำมันเนี่ย
ชาแนลอ่ะ
มันสิย่างหาแม่มันอย่างนี้
ทำเปลี่ยน
ชาแนล มาเด้อ
คาโรนอนหลับค่ะ
เข้าบ้านลูกเข้าบ้านเร็ว
ดูดิมันเป็นไงบ้าง
คาโรหลับอยู่เดี๋ยวก็ตื่น ประมาณ
นอนโดนเด้เดี๋ยวนี้
เพิ่งนอนไป เพิ่งนอนตะกี้เลย หนูว่าจะมาไลฟ์สักพักแล้วแหละ แต่ว่าหนูท้องเสียอยู่พี่ๆ เข้าห้องน้ำแล้วก็ถ่ายแบบถ่ายไป6รอบแล้ว แล้วก็ปวดท้อง
ฮัลโหล
แต่ยังไหวอยู่
อันนี้มันให้กินเช้าแลงเห็นบ่
สองแม่นเท่าแรง
อันนี้ให้กินเช้าเที่ยงแลง
แม่น
นั่น
สองกับสาม ใครไม่โยงเงินมาเนี่ย
กินไข่ใช่ใช่กินไข่มดแดงแต่ว่าปกติไม่เป็นไรไงพี่ๆแต่อันเนี้ยมันน่าจะแช่ฟรีซมาหลายวันคือเขาอะส่งมาหลายวันแล้วแล้ววันแรกที่เขามาส่งอะคือเขา
ทำไมแม่เสียนะ
ไม่มีคนรับแล้วเขาตีกลับไปแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยมาส่งอีก2วันถัดมาซึ่งมันก็หลายวันน่ะ แล้วมันก็แช่ฟรีซใช่ป่ะล่ะแล้วหนูก็กินเยอะมาก
สดใสสดใส
มันก็เลย
หนูอาจจะกินเยอะกว่าแม่มั้งถ้างั้นนะ
นั่นแหละ อาหารเป็นพิษเลยช่ำๆมันปวดอะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อาหารเป็นพิษมันจะไม่ปวดไง อันนี้ถ้ามันปวดก็คือใช่แล้วแหละ
พวกมึงอะเป็นบ่อยมึงน่าจะรู้อาการ
แต่ว่ามันก็ยังอดได้อยู่นะ
มาก
โอ้ย หมด
ตามก่อนมาเนี่ยตามมา
หมดเลย ฉันดีใจที่มีเธอ เอาแม่กินข้าวไปคือกินยา
เอากินว่างหันเด็
กินข้าว
กินข้าวต้มใส่เกลือเด็ลูกแซ่บที่สุดแล้วในเวลานี้
อาหารน่าจะเป็นพิษใช่
อีหยังก็บ่แซ่บ
อาหารเป็นพิษค่ะชัวร์ชัวร์เลย
อาโลน้ำหยังนี่ลูก
แต่ว่ามันยังทนได้อยู่ไงมันยังไม่ได้แบบ
น้ำกิน
ไผเอามาเปิด
ไม่รู้ถ้าตั้งตรงนั้นไม่รู้
เออ ไม่ใจรีบบ่
ของเขาเปื้อนแล้วจะไว้ตู้เย็น
น้ำบักหลาบแม่นบ่วะ
กินรส
เห็นแต่หมู่บ้าน
อืม
ต้องไปมาโยงกันเนี่ย
อืม
สวัสดีทุกคนนะคะ คาโลนอนหลับค่ะ คาโลหลับอยู่นะจ๊ะหลับปุ๋ยเลย รอกดห่อใหญ่วันที่11ได้เลยค่ะพี่ๆรอเลยนะ11นี้ห่อใหญ่ แบบจึ้งๆเจอเลย
มาเร็วมาเนี่ยมา มาก่อนมาก่อนเลยแม่ตื่นตั้งตี 4:30จะตื่นมาธุระยัง เงือดหลาย ตื่นแล้วก็นอนบ่หลับต่อ
ทุกคน เราจะขายกันเท่าไหร่นะ เราจะขายกันเท่าไหร่
490
เราจะขายราคาไหนกัน ว่ามาสิ พี่บอกราคาแล้วเมื่อคืนใช่ไหม ว่าจะให้หนูขายราคา459ถูกหรือไม่ ให้หนูตั้งไว้490แล้วให้หนูขาย459ใช่ไหม เป็นพยานได้โอเค459
อืม
459เลยวันที่11เจอเลย ถูกแล้วใช่ไหมพี่ๆมันถูกราคาดีอยู่ใช่ไหมถ้า459อ่ะ